ที่ทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมาเนี่ย คือรักษาตัวเองแล้วเนี่ย คือมีความรู้สึกว่าอยากให้คนได้ได้ใช้แล้วก็สำคัญที่สุดคือใช้อย่างถูกวิธี
เราเอามาเชื่อมโยงกับสุขภาพผิว
ค่ะ
เชื่อมโยงกับโรงพยาบาล
อืม ครับ
มีพยาบาล มีหมอ
ค่ะ
อืม
คนมาเห็นโอ้พยาบาลคนนี้สวยจังเลย อ๋อเป็นพยาบาลที่อยู่โรงพยาบาลนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
มีภาพเขาเลยนะ
ค่ะ
อืม
มันมีความรู้สึกว่า
ความน่าเชื่อถือเกิด
อืม
อ่า
อืม
ก็ซื้อทดลองเออมาอ๋อ ก็ซื้อปุ๊บเรียบร้อยนะ
พี่เมฆขาไม่ใช่น่าสนใจไก่สนใจมากๆเลยจะกลับไปแล้วก็ทำทันที
อืม
คือคือผมว่าโมเดลธุรกิจมันวันนี้นะมันต้องพลิกแพลงมากขึ้น
ค่ะ
เราอยู่กับโลกปัจจุบันไม่ได้ แล้วผมไม่เชื่อว่าออนไลน์เนี่ยมันจะชนะ
ออฟไลน์
ประสบการณ์ตรง